สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย่อยประกาศยำข่าวเสิร์ฟชาวชิปปิ้ง เป็นรายการที่ทีมงานของสมาคมช่วยกันย่อยกฎหมายประกาศของหน่วยงานภาครัฐและที่เกี่ยวข้อง จนได้ประเด็นสำคัญนำมาเสิร์ฟเพื่อนสมาชิก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 116 เป็นข่าวระหว่างวันที่ 30 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม 2568 ข่าวแรกนะคะมาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เป็นประกาศเรื่องการควบคุมผลิตภัณฑ์สุขภาพภายใต้รายการที่กำหนดไว้ในฐานข้อมูลรายการสินค้าควบคุมของกรมศุลกากร พ.ศ. 2568 ประกาศนี้จะบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด 30 วันนับแต่วันที่ถัดจากวันประกาศในราชกิจจา ซึ่งก็ประกาศไปเมื่อ 1 พฤษภาคม 2568 ประกาศนี้ก็จะยกเลิกประกาศเก่านะคะ ซึ่งออกไปเมื่อ พ.ศ. 2560 ก็มีการกำหนดนิยามคำว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ ซึ่งก็สิ่งที่อยู่ในความควบคุมของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็ได้แก่ ยาอาหาร เครื่องมือแพทย์ เครื่องสำอาง ยาเสพติดให้โทษ วัตถุออกฤทธิ์ วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือนหรือทางสาธารณสุข และผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ส่วนคำว่าใบอนุญาต ก็หมายรวมถึงใบอนุญาต ใบสำคัญการขึ้นทะเบียน ใบรับจดแจ้ง ใบรับแจ้ง ใบรับรอง หรือเอกสารอื่นใดที่กฎหมายกำหนดให้ต้องยื่นก่อน และเมื่อได้รับอนุญาตจึงจะสามารถดำเนินการได้ นะคะ ส่วนเจ้าใบรับแจ้งการนำเข้าผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เราเรียกกันว่า License per Invoice เนี่ยนะคะ ในนี้ก็ให้นิยามว่าเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการนำเข้าที่อย.ออกให้เพื่อการเชื่อมโยงข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการรับทราบการนำเข้าผลิตภัณฑ์เข้ามาในราชอาณาจักรตามที่ปรากฏในรายการในบัญชีราคาสินค้า ใบรับแจ้งตัว License per Invoice เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ใบอนุญาตตามกฎหมายนะคะ ในเรื่องการนำเข้าการส่งออกเนี่ยค่ะ ในประกาศนี้ก็บอกว่าผู้นำเข้าผู้ส่งออกต้องตรวจสอบรายการสินค้าควบคุม โดยสามารถดูได้จากที่กรมศุลกากรเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของกรมศุลกากร หรือช่องทางอื่น เฉพาะรายการที่อยู่ในกำกับของอย.นะคะ แต่ทั้งนี้นะคะอาจจะมีบางรายการที่มีคุณสมบัติเข้าข่ายเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพ แต่ไม่ปรากฏในฐานข้อมูลรายการสินค้าควบคุม ก็ยังต้องขอดำเนินการให้มีใบอนุญาตเช่นกันนะคะ และเมื่อมีการนำเข้าผู้นำเข้าก็แจ้งข้อมูลผ่าน NSW นะคะก่อนการส่งข้อมูลใบขนสินค้า ซึ่งก็คือจะได้ตัว License per Invoice นี่แหละค่ะ เพื่อที่จะไปใช้ในการบันทึกบนใบขนสินค้า เพื่อแสดงว่าเป็นของที่ได้รับอนุญาตนะคะ โดยวิธีการบันทึกก็ทำตามที่กรมศุลกากรกำหนดค่ะ ตัวประกาศนี้นะคะยังได้พูดถึงเรื่องรหัสของการ exempt นะคะคือรหัสประเภทที่ไม่ต้องมีใบอนุญาตนะคะก็สามารถไปเปิดเพิ่มเติมได้ในประกาศฉบับนี้นะคะ ก็พวกเราทำงานกันก็ต้องศึกษาเรื่องการขอใบอนุญาตนะคะว่าของใดต้องขอใบอนุญาตแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่มีในข้อมูลของกรมศุลกากรแล้วแปลว่าไม่ต้องขอนะคะเพราะในประกาศนี้ดิฉันว่าเขียนได้ชัดเจนมากที่สุดแล้วนะคะ ข่าวสุดท้ายนะคะเป็นข่าวจากกระทรวงการคลังเป็นกฎกระทรวงกำหนดด่านศุลกากรและด่านพรมแดนฉบับที่ 10 พ.ศ. 2568 นะคะเป็นการแก้ไข ด่านศุลกากรและด่านพรมแดนฉบับที่ 10 นะคะก็แก้ไขเพิ่มเติมตรงศูนย์ไปรษณีย์ที่ขึ้นกับสำนักงานศุลกากรกรุงเทพนะคะก็มีเขตศุลกากรอยู่2แห่งคือที่หลักสี่กับที่ ตรงทุ่ง2ห้องนะคะเป็นศูนย์ไปรษณีย์ด่วนพิเศษ นะคะก็อยู่ที่เดียวกันแต่ว่าตึกทำการอาจจะแยกกันนะคะก็เลยต้องมีการกำหนดตัวที่ทำการศุลกากรเป็นท่าหรือที่ที่นำเข้านะคะอันที่2เป็นการแก้ไขของด่านศุลกากรสะเดานะคะ เดิมก็บริเวณด่านศุลกากรสะเดาอยู่ที่หมู่7นะคะตอนนี้ก็เพิ่มมาที่หมู่2นะคะแต่ด่านพรมแดนเนี่ยยังคงเดิมนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือย่อยข่าว ย่อยประกาศยำข่าวสำหรับสัปดาห์นี้และพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณสำหรับการติดตาม